ครับพ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่เดอะคิดส์แอ็ดเวนเจอร์ครับ ตอนนี้มาดูห้องเรากันเลยครับพ่อ เข้ามาได้เลยครับ นี่ เอ็ดเท้าก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือโซฟานะครับเนี่ย ก็ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ดี และนี่ก็คือแอร์ครับ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศา นี่คือทีวีครับ ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย ส่วนนี้ก็คือแก้วน้ำ อันนี้ก็คือไมโครเวฟครับ นี่คืออ่างล้างจาน ส่วนข้างตรงนั้นก็ว่างเปล่าครับ ตรงนี้คือตู้เสื้อผ้าครับ เข้ามาดูได้เลยครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว
อ่ะเปิดประตูก่อนนะครับอ่ะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะครับ
ตู้เสื้อผ้าครับ
อ่าอันนี้ก็เป็น
แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว ส่วนตรงนี้ก็
เป็นซิงค์
อ่างล้างมือเป็นซิงค์ล้างมือครับ
ครับไปห้องน้ำใช่ไหม
แล้วก็สำหรับแปรงฟันด้วย ส่วนนี้ก็คือชักโครก
เออไม่ต้องเปิดครับอ่ามีมีอ่ะนี่นี่เป็นอะไรนี่ในนี้นี่
มีอ่างอาบน้ำด้วยครับ
โอ้ ไหนไหนที่นอนอยู่ไหนไปดูที่นอนดีกว่า
ที่นอนโอเคครับ ตามมาเลยครับ
ห้องกว้างมากเลย
ใช่ครับห้องก็
มีชั้นครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ก็คือทิชชู่
ไป
ขึ้นมาเลย
นี่นะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปเป็น นี่มีบันได
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาได้เลยครับ
อ้าวขึ้นไป
แฟบ เปิดไฟให้แล้วครับ และนี่ก็คือที่นอนของเราครับผ
ไหน
ม ใหญ่มากเลยครับ แถมมีเตียงเสริมด้วย
อุ้ยมีเตียงเสริมให้ด้วยนี่เป็นที่นอนอย่างนี้นะ
ส่วนนี้ก็คือห้องสีอะไรนะครับ
ผ้าห่มเหมือนเก่า
ไม่ต้องสนใจนะครับ
อ้าวนี่ด้านด้านบนเป็นแบบนี้
อืมฉันขึ้นฉันขึ้น
นี่ด้านล่าง นี
นอน่สบายมากเลยครับหมอนนุ่มมากเลย
ตรงนี้ก็จะมีโซฟามีอะไร นอนหลับเหรอ
อืมเอเนจีหมดมั้ง อืมยังไม่ค่อยหลับ
ชอบไหมครับที่พักสวยไหม
สวยครับ
สวยมากเลย
ใช่ครับ
นี่อันนี้ก็จะเป็นเราก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ นี่
ระวังตกนะครับ
นี่เราก็จะเจอโซฟาเจอ
ส่วนนี้คือหน้าต่าง
นี่นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนักกุ้งก็จะอยู่นี่ ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะนะคะ ให้กินข้าวอะไรตอนเย็น
ชาบ
บรรยากาศก็จะดี
ู ชาบูแล้วก็หมูกระทะอะไรแบบนี้ครับบ๊ายบายครับพ่อ
ๆบ๊ายบายหน่อยครับ
สวัสดีครับ